ดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุคนเนาะ มื้อนี้ก็มาพ้อกับช่องบ่าวภูมิ Official เก่าเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้บ่าวภูมิสิมาตามแนวทางหวยฮานอยพี่น้องเนาะ เพราะเมื่อคืนนี้บ่าวภูมิบ่ได้กลับเนาะ ก็เลยบ่ได้ลงแนวทางให้พี่น้องเนาะ มาตามกันเลยพี่น้อง งวดที่ 27 เด้อพี่น้อง สำหรับแนวทางฮานอยเนาะพี่น้องเนาะ งวดที่ 27 67 เนาะ นอยพิเศษก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เอานอยพิเศษก่อนเด้อพี่น้อง นอยพิเศษก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ปากกาแดงภูมิบ่มีเนาะ ใส่สองขีดเด้อพี่น้อง บ่มีปากกาแดงเนาะ <coughs> ใส่ไม้ขีดก็ได้ตั๊วเนาะพี่น้อง บ่มีปากกาแดงก็เนาะ สีน้ำเงินขีดแล้วเนาะพี่น้องเนาะ บนล่างคือเก่าเด้อพี่น้อง สำหรับเด่นนอยพิเศษเด้อพี่น้องเด้อ บ่าวภูมิให้เด่นไปที่ 3 กับ 4 เด้อพี่น้อง นี่เนาะ เด่น 3 กับ 4 อันนี้คือนอยพิเศษเด้อพี่น้องเนาะ นี่ก็มาจับคู่เลยพี่น้อง จับคู่ก็สิมีอยู่เนาะ สำหรับนอยพิเศษเด้อพี่น้อง 37 38 39 37 38 39 เด้อพี่น้อง นอยพิเศษเนาะ 4 47 48 49 นี่คือนอยพิเศษเด้อพี่น้องเด้อ ให้เด่นนี่เนาะ 3 กับ 4 นี่เนาะพี่น้องเนาะ ตัวเด่นมันเนาะ สำหรับชุดสามตัวเนาะ เม็ดเดียวไปเลยพี่น้อง 784 พี่น้อง ไผมักแคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อนี่ สำหรับแนวทางฮานอยพิเศษเนาะ ไปตามกันต่อบัดนี้นอยปกติพี่น้อง มานอยปกติบัดนี้พี่น้อง นอยปกติเด้อพี่น้องเด้อ งวดวันที่ 27 ในเดือน 10 ก่อน นอยปกติเด้อพี่น้อง นี่เนาะ นี่คือนอยปกติพี่น้อง นอยปกติ ปากกาแดงมันเบิดพี่น้อง ต้องนิ่นแฮงๆ เนี่ย นี่เนาะ นอยปกติเนาะ ส่วนนอยปกติเนาะ บ่าวภูมิให้เด่นไปที่เนาะ บนล่างคือเก่าเด้อพี่น้อง ให้เด่นไปที่ 4 กับ 5 เด้อพี่น้องเนาะ ปกติเนาะ ให้เด่นที่ 4 กับ 5 พี่น้อง ตัวเลขมีเข้ามีหลุดเด้อพี่น้องเด้อ บ่าวภูมิให้เด่น 4 กับ 5 เด้อพี่น้องเนาะ ปกติเนาะ ตัวเลขมีเข้ามีหลุดเด้อพี่น้อง มาบัดนี้ก็มาจับคู่นำกันเลยพี่น้อง <coughs> 40 40 43 48 อันนี้ 5 50 53 58 นะพี่น้อง บ่าวภูมิให้แค่ส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ บ่อยากให้หลายเนาะพี่น้องเนาะ ให้แค่หกคู่แหละพี่น้อง มาคือมาเนาะ บ่มาก็คือบ่มาเนาะพี่น้องเนาะ ส่วนชุดสามตัวเม็ดเดียวเด้อพี่น้อง นี่ มา ไผมักก็แคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับแนวทางฮานอยเนาะ อันนี้คือนอยปกติเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับเด่นเนาะ ให้เด่นไปที่ 4 เนาะพี่น้อง บางเทื่อบ่าวภูมิเจาะให้มันก็บ่เข้าเด้อพี่น้องเด้อ นี่สายรูดสายวิ่งก็ไปเจาะเอาเด้อพี่น้อง รูดคือรอดเนาะพี่น้องเนาะ นี่ฮะ ตามกันนอย VIP บาดนี้พี่น้อง เนาะ มาตามนอย VIP ต่อบาดนี้พี่น้อง งวดวันที่ 27 เดือน 10 67 นอย VIP บนล่างคือเก่านั่นแหละพี่น้อง แต่ว่าบ่าวภูมิบ่ได้เนาะ โอ้ย ปากกาแดงข่อยขีดบ่ออกเลยพี่น้อง ส่วน VIP เนาะพี่น้องเนาะ ให้เด่นไปที่ VIP เด้อพี่น้อง บนล่างคือเก่า เด่น บ่าวภูมิให้เด่น 6 กับ 7 เด้อพี่น้องเด้อ VIP เนาะ เด่น 6 กับ 7 ภูมิให้เด่น 6 กับ 7 เด้อพี่น้องเด้อ มาจับคู่เลยเนาะพี่น้อง 62 63 67 68 74 77 78 79 นี่พี่น้อง สำหรับนอย VIP มื้ออื่นเนาะพี่น้องเนาะ นี่ ไผมักก็แคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อ ตัวเลขมีเข้ามีหลุดเด้อพี่น้อง อันนี้คือนอย VIP เนาะ ชุดสามตัวพี่น้อง 943 นี่เนาะ ส่วนแอดมัก แอดมักไปที่ 6 เด้อพี่น้อง นี่ ปากกาบ่ออกเนาะ ต้องพยายามเขียนแฮงๆ เลยนะ นี่ สำหรับแนวทางฮานอยสามนอยเนาะพี่น้องเนาะ ก็มีส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวภูมิ Official นี่เด้อพี่น้อง สบายดีพี่น้อง